ครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันอังคารวันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้าวันที่สิบเก้ากรกฎาคม วันนี้ก็พามาดู แปลงนานะครับพามาดูข้าว ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นจะ จากในภาพนี่จะ สังเกตเห็นได้จากอะไรครับ จะสังเกตเห็นได้จากความเขียว กับความไม่เขียวนะครับแปลงหนึ่งเขียวแปลงหนึ่งไม่เขียว ดูแปลงนี้ครับนี่มันเขียวออกจนดำนะครับนี่ มันไม่ใช่เขียวนะครับมันดำเลยล่ะเนี่ย ต้องสังเกตแปลงนู้น เดี๋ยวเอาไปดูใกล้ๆครับ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ ข้าวก็อยู่ในช่วงกำลังแตกกอแล้วครับเนี่ย เนี่ยสังเกตแล้วแตกกอแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูให้เห็นความแตกต่างนะครับ ความเขียว แน่นอนครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือแปลงหนึ่งใส่ปุ๋ยแปลงหนึ่งยังไม่ใส่ เนี่ยข้าวจะแตกกอแล้วครับเนี่ย ก็เพิ่งได้น้ำมาเมื่ออาทิตย์หนึ่ง นี่ก็ฝนก็จะมาอีกแล้วครับ รู้สึกว่าแปลงนี้จะ แปลงนี้จะออกเหลืองๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่ได้โดนปุ๋ยนั่นเองนะ มองยาวไปนู่นจะ ก็ไม่เหลืองนะครับก็มันจะออกเขียวอ่อน อ่ะสังเกตครับนี่ดำเลย มันไม่เขียวแล้วครับมันออกดำแล้วเนี่ยฮะ ก็นั่นก็คือ แปลงที่เขาใส่ปุ๋ยกับไม่ใส่ปุ๋ยครับ แต่ว่าต้องขออภัยเพื่อนครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย เพราะว่าผมเพิ่งผ่านมา ก็สังเกตเห็นครับมันก็แตกตาชัดเจนแตกต่างกันชัดเจนก็เลยลงมา ไม่เจอเจ้าของนาครับ เดี๋ยววันหลังผมจะไปถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรครับมันเป็นเขียวขนาดนี้ มันเขียวดำเลย แปลงนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำ อันนี้จะยังไม่เกี่ยวกับน้ำครับ เพราะฝั่งนู้นจะมีน้ำอยู่ เขียวมากเลยครับเนี่ยแต่กอละ ตรงไหนห่างๆก็จะ มาซ่อม ตรงนี้ซ่อม ตรงมุมคันนาจะซ่อมเอามาปักดำเอา ตรงไหนที่เขาวางห่างๆเนี่ยกำลังแตกกอแล้วต้นสองต้นสามต้น ก็ พูดถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างการใส่ปุ๋ยก็ แน่นอนครับ การใส่ปุ๋ยมันจะได้เพิ่มผลผลิตอยู่แน่นอน แล้วก็ต้นข้าวก็จะเขียวใบใหญ่ ทีนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ ปีนี้ครับ วิกฤตเรื่องปุ๋ยแพงแล้วก็ราคาข้าว ฉะนั้นหลายคนไม่ที่ผมไปสอบถามหรือว่า ไปเดินดูเนี่ย ถ้าไม่ใช่แบบที่มืออาชีพที่ผมไม่ถ่ายให้ดูตอนนั้นก็คือถ้าลักษณะแบบเนี้ย หว่านแบบเนี้ย หรือว่าปักดำเนี่ย ที่ไม่ ที่เขาไม่ช่วยได้ทำเป็นอาชีพนาปังนาปีเนี่ยนี่นาปีเขา เขาจะทำครั้งหนึ่ง แต่พวกที่ทำอาชีพเขาจะ ใส่ปุ๋ย แต่อันนี้ก็ใส่เป็นบางเจ้าที่ใส่ครับแต่ส่วนส่วนมากที่ไม่ใส่อย่างเงี้ย ที่ไม่ใส่ก็หมายความว่าเขาไม่ได้ใส่ทั้งสามรอบหรือทั้งสองรอบก็จะใส่รอบเดียวก็คือรอบที่เขารับรวง เพราะอะไรเพราะว่าปุ๋ยแพงแล้วก็ราคาข้าวถูก เขาจะไปใส่ตอนนั้น ครั้งเดียวเลยเหมือนที่ผมถ่ายเมื่อคลิปที่แล้วที่ไปถามคุณลุง เขาก็บอกว่า แต่ว่าเขามีสองเหตุผลหนึ่งก็คือปีนี้ปุ๋ยแพงเขาไม่ใส่เขาฉีดเอาแล้วอีกเหตุผลหนึ่งคือ ที่ดินเขามันงาม เป็นนาลึกนะครับนาขังน้ำแล้วก็ดินดี ก็คือข้าวเขาจะ หว่านไปเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยก็งามอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่ได้หว่านรอบแรกรอบสองเขาก็หว่านรอบ นี่เลยรับรวงเลยช่วงถ้าเป็นข้าวนาปีก็ช่วงกันยา เขาจะหว่านรอบเดียวไปเลยเพราะว่าเพราะว่าถ้าหว่านตอนนั้นน่ะข้าวมันจะสูง หัวกอคหกมันจะเป็นพันสูงมันจะมีสองพันแหละมีพันสูงพันเตี้ย แต่นี่ส่วนมากจะเป็นพันที่เป็นสูงมันจะล้มส่วนมากจะล้มครับทุกปีผมก็ทำ จะล้ม เขาก็เลยมีเหตุผลทั้งสองเหตุผลนั่นแหละนั่นก็คือเรื่องราคาข้าวถูกปุ๋ยแพงแล้วก็ ที่ดินดี ก็คือดินอุดมสมบูรณ์เขาไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยแล้วถ้าใส่ก็ข้าวล้มแต่ ในหลายๆที่หรือหลายๆแปลงเนี่ย เขาไม่ใส่เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือ ปุ๋ยแพง นะครับ ปุ๋ยแพง เหตุผลก็คือเหตุผลเดียวเนี่ยปุ๋ยแพงแล้วก็ราคาข้าวถูกก็ไม่จำเป็นต้องใส่ เพราะว่าใส่ไปก็ไม่คุ้มทุนก็ทำประมาณว่า ทำให้กินครับก็เหมือนมีข่าว เขาพวกชาวนาเนี่ยแหละก็บอกว่าปีนี้ทำให้กินดีกว่า ไม่ทำให้ขาย ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนมากที่ไม่ใส่ปุ๋ย จะมองไปนั้นจะเป็น เหมือนจะใบจะไหม้ ดูเลยถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นยูเรียครับถ้าเขียวอย่างนี้เพราะว่าอะไรถ้าเนี่ย ถ้าข้าวงามเกินเนี่ยมันจะเป็นใบไหม้อย่างนี้แหละ แต่ไม่แน่ใจครับผมต้องเจอเจ้าของเจ้าของแปลงก่อนผมยังจะถาม ครับวันนี้ก็ พามาชม พามาชมแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอจบคลิปแต่ว่าระหว่างก่อนจบก็ขอดูก่อนที่นี่ขนาดไม่มีน้ำนะครับแปลงนี้ก็ยังเขียวนะคนนี้ อันนี้น้ำ น้ำพอดี อันนี้ไม่มีน้ำแต่เขียวไม่แน่ใจว่าเขาใส่ปุ๋ยหรือรองพื้นด้วยอะไร เดี๋ยวหลังผมจะถามให้ครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับคนที่จะ ใส่ปุ๋ยข้าว ให้พิจารณาดูทั้งเรื่องราคาข้าวราคาปุ๋ยมันคุ้มทุนไหมครับขอบคุณครับ